ก็เปิดมาด้วยโกเคสึของคุณกายหงิดก่อนครับ8 ล้าน 8ครับ ทีมผมเหลือ 3 ตัวนะครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับเราในช่อง Rightzer ในเกม One Punch Man The Strongest ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ R1 วันนี้นะครับก็เป็นวันเสาร์ครับ ซึ่งมีศึกดวลปีศาจแล้วก็ศึกดวลฮีโร่ครับ แล้วผมก็ได้อยู่ฝั่งปีศาจนะครับ หลังจากที่ผมอยู่ฮีโร่มานานแสนนานนะครับ ผมก็ได้อยู่ฝั่งปีศาจสักทีครับ เดี๋ยวมาดูตัวละครที่ผมนำมาใช้ในการต่อสู้กันก่อนเลยครับ ก็มีตัวแรกนะครับก็เป็นอาชูล่าคาบุโตะครับ พลังอยู่ที่2ล้าน8ครับ ตอนนี้ก็เป็น 6 ดาวแล้วก็ 3 ดาวม่วงครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 250,000ครับ ส่วน HP 3ล้าน7ครับผม ตอนนี้ก็เป็นละกรอบแดงธรรมดานะครับ ส่วนทักษะผมก็จะใส่เป็นเลือดส่วนใหญ่ครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับผมก็ใส่เป็นเลือดทุกอันครับ ทั้ง 4 อันนะครับ แล้วก็มี HP เปอร์เซ็นต์อีก 2 อันครับ ก็ประมาณนี้ครับ จริงๆผมอยากใส่เป็น HP เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะครับ แต่ผมหาไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อกันที่โกเคสึก่อนเลยครับ ตอนนี้พลังอยู่ที่2ล้าน6ครับ 4 ดาวแล้วก็ 4 ดาวม่วงครับ ส่วนคุณสมบัตินะครับ พลังโจมตีอยู่ที่4ล้าน5ครับ HP 2ล้าน1ครับ ความเร็วโจมตี 466 ครับผม ส่วนอุปกรณ์นะครับ ก็มีเป็นพลังโจมตีทั้งหมดครับ แล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์3ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกนะครับก็เป็นพลังโจมตีแล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ 2 กับ 3 ก็เหมือนกันเลยครับ ก็มีแค่ชิ้นสุดท้ายนะครับที่เป็นพลังโจมตีแล้วก็ความเร็วครับ ส่วนการ์ด buff นะครับ ชิ้นแรกก็คือการ์ด buff ปีศาจครับ ก็มี HP ต่อสู้ 12% ครับ แล้วก็ HP แล้วก็พลังโจมตี แล้วก็ป้องกันครับ จริงๆ ป้องกันนี่ไม่ได้อยากได้เลยนะครับ แต่ก็มาเองตลอดเลยครับ ส่วนการ์ด buff มังกรนะครับ ก็มี HP พลังโจมตี พลังโจมตี แล้วก็ป้องกันอีกแล้ว เช่นเคยครับ มาตลอดเลย ส่วนการ์ด buff ต่อสู้นะครับ ก็มีเป็น HP ครับ HP 2 แถวครับผม ส่วนตาเฉพาะก็มังกร 4 อัน 4 ดาวครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับตัวละคร 2 ตัวที่ผมนำมาต่อสู้ในครั้งนี้ เดี๋ยวเราไปดูในกลุ่มกันก่อนเลยครับ ว่าผมได้อยู่กลุ่มไหนครับ ผมได้อยู่กลุ่ม 15 นะครับ เดี๋ยวไปดูคนอื่นๆก่อนเลยครับ ก็มีคุณ RPGNN นะครับ อยู่กลุ่มที่ 8 ครับ ส่วนคุณโปเต้อยู่กลุ่มที่ 4 ครับ แล้วมีกายหงิดอยู่กลุ่มที่ 2 ครับผม ส่วนคุณลุงนะครับอยู่กลุ่มที่ 1 ครับ เดี๋ยวผมขอละตัดไปในรอบ 32 ทีมก่อนเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับ แล้วตอนนี้นะครับ เราก็เข้ามาในรอบ 32 ทีมเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมได้เจอคนที่ชื่ออิมนะครับ เดี๋ยวมารอชมกันเลย ซึ่งทีมเขามีปั้นมาทั้งหมด 6 ตัวเลยนะครับ แต่ผมปั้นเพียงแค่ 2 กับ 3 ตัวครับ ดร.จินัทนี่ก็เอามาเพิ่ม damage นะครับ เดี๋ยวมารอดูกันเลยครับ ตอนนี้เกมก็เริ่มแล้วนะครับ เปิดมาด้วยราชาใต้ดินของฝั่งตรงข้ามครับ ulti มา 3 ดาวด้วยนะครับ เท่มากๆเลย แล้วโอลิมปัสพ่นพิษเขียวๆมาครับ โกเคสึของผม ulti ไป 5 ล้านครับ ทีมเขาหายไปเกือบทั้งทีมครับ เหลือเพียง 2 ตัวครับ อาชูราคาบุโตะผม ulti ไปเรียบร้อยครับ อาชูราคาบุโตะเขายังไม่ตายนะครับ ราชาน่านฟ้าตีธรรมดาไปครับ ดรจีนัทยิงปืนไปครับ อาชูราคาบุโตะเขาตีธรรมดามาครับ ดรจีนัทยิงปืนมาครับ 100,000 ครับ ต่อไป turn ที่ 2 นะครับ แล้วโกเคสึของผมได้เปิดก่อนนะครับ เรียบร้อยเลยไหม2 ล้านครับ ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ผมก็ผ่านไปรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวไปรอชมกันเลยครับ ว่าผมจะได้เจอกับใครครับ รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ผมได้เจอกับคุณที่ชื่อ A-Cap Newbie ครับ พลังอยู่ที่7 ล้าน 1ครับ เดี๋ยวลองไปดูทีมของฝั่งตรงข้ามก่อนเลยครับผม เขามีเลเมลสกาดด้วยครับ แล้วก็มีและเกริวกันซุปครับ อาชูราคาบุโตะแล้วก็ราชาทะเลลึกครับผม เกมกำลังจะเริ่มแล้ว ไปรับชมกันเลย เปิดมาด้วยเบลซากาดครับ คมหนามไปครับ อยู่ที่ 560,000ครับ แรงพอสมควรเลยครับ แล้วโกเคสึผม ulti ไปครับ อยู่ที่4 ล้าน 9ครับ เกริวกันซุป ulti มาแล้วตัดลูกไฟไปครับ ผมจะไม่มีลูกไฟใช้ในรอบนี้นะครับ อาชูราคาบุโตะผมตีธรรมดาไปครับ ราชาทะเลลึกใช้ลิ้นมาครับ อาชูราคาบุโตะเขาตีธรรมดามาครับ ราชาน่านฟ้าผมตีธรรมดาไป ดรจีนัทตีธรรมดาไปครับ ฝั่งตรงข้ามก็ดรจีนัทตีธรรมดามาเช่นกันครับ คมหนามครับ 990,000ครับ แรงพอสมควรเลยครับ โกเคสึผม ulti ไปครับ 5 ล้านครับ ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปชมรอบ 8 ทีมก่อนเลยครับ ผมได้เจอกับคู่ต่อสู้คนไหนกันครับ รอบ 8 ทีมสุดท้ายผมก็ได้เจอคุณกายหงิดเลยนะครับ เจอกันเร็วมากๆเลยครับ แล้วก็มีคนจากกิวหงิดด้วยนะครับ มีคุณ RPGNN คุณลุงแล้วก็คุณโปเต้ครับ เดี๋ยวมารอดูกันเลยครับว่าผมจะสู้คุณกายหงิดได้ถึง turn ไหนครับ ขอให้ไม่จบภายใน 1 turn ก็พอครับ ไม่อยากได้ one turn kill ครับ รอรับชมกันเลยครับว่าผมจะยื้อถึง turn 2 หรือเปล่าครับ เกมมาใกล้เริ่มแล้วครับ เหลืออีกแค่ 3 วิครับ 2 1 เกมเริ่มแล้วครับ ก็เปิดมาด้วยโกเคสึของคุณกายหงิดก่อนครับ8 ล้าน 8ครับ ทีมผมเหลือ 3 ตัวนะครับ นกฟินิกซ์ ulti มาครับ 1.5 ล้านครับ แรงมากๆ โกเคสึผม ulti ไปครับ4 ล้าน 3ครับ ทีมเขาเหลือเพียง 3 ตัวเท่านั้นครับ อาชูราคาบุโตะเขาตีธรรมดามาครับ อาชูราคาบุโตะผม ulti ไปครับ7,750,000ครับ turn ที่ 2 ครับ โกเคสึเขา ulti มาครับ3 ล้านครับ โกเคสึผมนอนลงไปกองแล้วครับ นกฟินิกซ์ ulti มาครับ2 ล้านครับ โกเคสึผมยังไม่ตายครับ โกเคสึเขาตีธรรมดามาเรียบร้อยครับ จบภายใน turn 2จริงๆด้วยครับ แต่ก็พลังก็ห่างกันมากเลยครับ และการแข่งขันวันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ได้ผ่านมาแค่รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ได้เจอคุณกายหงิดแล้วก็ตกรอบไปครับ เดี๋ยวก่อนจากกันวันนี้นะครับ ผมจะมาเปิดอุปกรณ์สีส้มให้ดูก่อนครับ เดี๋ยวมาลุ้นชิ้นแรกก่อนเลยครับ ขอไม่เป็นป้องกันก็พอครับ ชิ้นแรกครับผสาน มาเฟียครับ ขอเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับ โจมตีป้องกันนะครับ ป้องกันเปอร์เซ็นต์ด้วย ป้องกันมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวชิ้นต่อไปครับ มาลุ้นกันเลยครับ ผสานครับ ต่อสู้ครับ ขอเป็น HP เปอร์เซ็นต์ครับ ป้องกันนะครับ โอ้ <laughs> ก็จากกันไปด้วยความเกลือของผมนะครับ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ